ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอาจารย์ Thiti Tharasuk ก็กลับมาพบกับสมาชิกทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง ก็หลังจากที่ทำคลิปนะครับ GoPro ไป 2-3 คลิปเนี่ยก็มีสมาชิกให้ความสนใจ นะครับ แล้วก็มีการแชร์ข้อมูลนะครับในตัว คลิปใต้คลิปแล้วอาจารย์ทิติก็คิดว่าเอ้ยมันน่าสนใจนะครับ เพราะว่า หลายๆคลิปเนี่ยก็มักจะทำเขาเรียกว่าให้ข้อมูลในเชิงบวก แต่การที่จะสะท้อนถึงเขาเรียกว่าข้อมูลจากผู้ใช้จริงๆเนี่ยที่เขามีการโพสต์จริงๆเนี่ยให้เราในฐานะที่เป็น user ใหม่หรือสมาชิกที่เป็น user ใหม่เนี่ยได้ทราบนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นข้อคิดที่ดี ดังนั้นในคลิปนี้เราก็จะพูดถึงนะครับเขาเรียกว่าข้อเสียนะครับ ซึ่งเราจะพบเจอมากๆเลยนะครับสำหรับการใช้งาน GoPro นะครับไม่ว่าจะเป็น GoPro รุ่นเล็กรุ่นใหญ่ ซึ่งในณจุดนี้ก็จะ พูดถึงหรือเจาะจงนะครับ GoPro 9 เป็นพิเศษแล้วกัน อันดับแรกเลยนะครับปัญหาของตัว GoPro เนี่ยก็คือในเรื่องของความร้อนนะครับความร้อนเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับ ในตัว GoPro เนี่ยนะครับ ความร้อนเนี่ยเกิดมาจากการทำงานแล้วก็การทำงานของหน่วยประมวลผลนะครับ หน่วยประมวลผลเนี่ยเวลาใช้งานไปสักพักเนี่ยมันก็จะเกิดความร้อน โดยเฉพาะในการใช้งานที่เป็น 4K นะครับ ก็คือคุณใช้งานหรือภาพถ่ายที่มีความละเอียดสูง เมื่อเราใช้งานนะครับในความละเอียดสูงปุ๊บเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คืออะไรครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อ processor ทำงานมากๆเนี่ยมันก็จะเกิดความร้อน แต่ว่าโครงสร้างของตัว GoPro นะครับมันจะแตกต่างจากกล้องประเภทอื่นนะครับ กล้อง GoPro เนี่ยนะครับลักษณะของเขาก็คือเขาต้องการที่จะให้ตัวกล้องเนี่ยสามารถที่จะ ปกป้องนะครับไม่ว่าจะเป็นการสั่นสะเทือนฝุ่นละออง หรือว่าการลงน้ำโดยไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ housing ใน GoPro รุ่น ใหม่ๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยประเด็นที่สำคัญก็คือว่าตัวกล้องเองก็ต้องถูกซีลนะครับหรือถูกปิดผนึกนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ นั้นเมื่อเวลากล้องถูกปิดผนึกเนี่ยปัญหาคือว่าความร้อนเนี่ยมันจะระบายยากนะครับ ถึงแม้ว่า ตัวกล้องเนี่ยพยายามที่จะใช้หน่วยประมวลผลนะครับที่ประหยัดพลังงาน กินพลังงานน้อย แล้วก็ให้ความร้อนน้อย แต่ก็ยังเกิดปัญหา สังเกตง่ายๆครับ เวลาที่เราใช้คอมพิวเตอร์สมัยก่อนเนี่ย ที่ เอาตัว CPU นะครับ หรือ processor ของตัวเครื่องเดสก์ท็อปมาใส่ในตัวโน้ตบุ๊กเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ความร้อนของโน้ตบุ๊กมันจะเยอะ เยอะจนขนาดที่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีแท่นนะครับที่มีพัดลมตั้งนะครับแต่เนื่องจากเทคโนโลยีสมัยใหม่มันทำให้อุปกรณ์เนี่ยมันคายความร้อนน้อยลง แต่เวลามันคายความร้อนน้อยลงเนี่ยถ้ามันไม่มีที่ออกนะครับ มันถูกปิดมันถูกซีลไว้อย่างเงี้ยนะครับ ปัญหามันก็จะเกิดทันทีเพราะอะไรครับตัว body ของตัวกล้อง GoPro เนี่ย ที่เป็น housing ข้างนอกเป็นพลาสติกทั้งหมดเมื่อเป็นพลาสติกนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือไม่มีตัวที่จะช่วยถ่ายเทความร้อนจากในตัวเครื่องเนี่ยนะครับไปที่ตัวอากาศภายนอกนะครับซึ่งมันจะแตกต่างจากตัวกล้องนะครับอย่างเช่นให้ติดูให้ดูกล้องอย่างกล้อง mirrorless เนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยฐานด้านล่างตัวนี้นะครับเนี่ยด้านล่างของกล้องตัวนี้มันจะเป็นโลหะนะครับเมื่อเป็นโลหะเนี่ยนะครับเวลาที่เกิดความร้อนปุ๊บเนี่ยนะครับความร้อนก็ถูกถ่ายเทมาที่ฐานนะครับนั้นถ้าเกิดใครใช้กล้องถ่ายพวก 4K หรือใช้งานหนักๆโดยเฉพาะการถ่ายวิดีโอเนี่ยลองจับนะครับเอามือจับบริเวณตัวด้านล่างของตัวกล้องเนี่ยจะเกิดความร้อนขึ้นก็คือเป็นการระบายนะครับซึ่ง กล้องบางตัวเขาการที่เขาใช้ plate มาไขติดเข้ากับตัวสกรูตัวนี้นะครับที่มันเป็นโลหะเนี่ยมันก็เป็นส่วนช่วยในการระบายความร้อนได้เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะกล้องวิดีโอที่ใช้ในการถ่ายวิดีโอซึ่งถึงแม้จะเป็นกล้องที่ตัวใหญ่กว่าแต่กล้อง mirrorless เนี่ยก็ยังประสบปัญหานะครับในเรื่องของการระบายความร้อนนะครับไม่ว่าจะเป็นใครที่เคยใช้กล้องอย่างตระกูล Sony A6004 นะครับก็จะเห็นชัดเจนเลยว่า เกิดความร้อนนะครับในตอนถ่ายวิดีโอโดยเฉพาะ 4K อันนั้นกล้องส่วนใหญ่ก็จะตัดก่อนนะครับรีบตัดก่อนเลยส่วนในกล้องDSLR นะครับ ฐานล่างเนี่ยก็จะเป็นแผ่นระบายความร้อนเหมือนกันแต่ให้สังเกตนะครับ กล้อง2ตัวเนี้ยนะครับ เปรียบเทียบให้ดูนะครับ ไซส์แตกต่างกันแบบเรียกได้ว่าปู่กับย่าพ่อกับลูกเลยดังนั้นเนี่ยพื้นที่ของกล้อง DSLR มันจะมีมากกว่านะครับเมื่อมีมากกว่าเนี่ยนะครับไอตัวความร้อนเนี่ยที่ถูกกระจายมาจากแผ่นวงจรเนี่ยมันจะวิ่งเข้าหาอากาศภายในตัวเครื่องก่อนซึ่งอากาศเนี่ย มันก็คือตัว เขาเรียกว่าระบายความร้อน ในอีก step หนึ่งนะครับหลังจากที่ระบายความร้อนเสร็จปุ๊บ ความร้อนนั่นก็ลดลงในระดับหนึ่งแล้วก็จะมาถูกระบายผ่านแผ่นวงจรหรือพื้นผิวนะครับรอบนอกจะเห็นว่าตัวกล้อง DSLR เนี่ยมันจะมีพื้นผิวรอบนอกอยู่เยอะมากก็คือพื้นผิวนั้นพื้นผิวเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยในการระบายความร้อนแต่หลักหลักใหญ่ใจความเนี่ยก็จะอยู่ที่บริเวณแผ่นด้านล่างนะครับซึ่งเป็นวัสดุที่เป็นโลหะดังนั้นคนที่ใช้ GoPro ในการถ่ายภาพ วิดีโอเนี่ยโดยเฉพาะ 4K จะประสบปัญหาในนี้เป็นอย่างมากคือถ่ายค้างไว้ติดหมวกกันน็อกทิ้งไว้ติดรถทิ้งไว้ปรากฏว่าเกิดความร้อนดังนั้นเวลาเกิดความร้อนปุ๊บกล้องก็จะป้องกันตัวเองนะครับป้องกันวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับด้วยการตัดวงจรดังนั้นคนที่ใช้กล้อง GoPro เนี่ยแล้วใช้งานหนักๆถ่ายวิดีโอนานๆเนี่ยก็จะเจอปัญหาหรือบางทีแค่เราออกพาไปตากแดดแล้วถ่ายวิดีโอสักพักหนึ่งกล้องก็จะมีอาการน็อกหรือ hang นะครับนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่คนที่จะใช้งานจะต้องรู้ก่อนดังนั้นการแก้ไขปัญหาง่ายๆครับก็คือพยายามถ่ายเป็นช็อตนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับถ่ายเป็นช็อต ถ่ายเป็นช็อต5นาที10นาทีแล้วก็พักเครื่องถ่ายเป็นช็อตอย่าไปถ่ายต่อเนื่องนะครับก็ทำให้การทำงานของกล้องดีขึ้นหรือถ้ารู้สึกว่างานตัวเองจะต้องถ่ายต่อเนื่องจริงๆนะครับก็หากล้อง mirrorless มาใช้งานนะครับในแง่ของการถ่ายวิดีโอน่าจะเหมาะสมกว่านะครับหรือไม่ก็ลอง modify นะครับโดยการติด heat sink นะครับก็คือเปิด บริเวณด้านนอกเนี่ยนะครับเปิดฝาแล้วก็ ใส่สายเข้าไปสายเนี่ยความร้อนเนี่ยนะครับจะถูก release ออกมาจากช่อง USB-C นะครับออกมาผ่านตามสายนะครับนั่นก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง นะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งสำหรับคนที่ใช้กล้อง GoPro ก็คือในเรื่องของความคมชัดถ้าเกิดคุณมีปัญหาในเรื่องของความชัด คืออยากจะถ่ายตาแล้วตาคมชัด อยากจะโฟกัส ดอกไม้และชัดหน้าคมชัดคมเป๊ะๆ ให้ยกเลิกนะครับให้ ไม่จำเป็นเลยต้องใช้กล้อง GoPro เพราะอะไรครับเพราะว่ากล้อง GoPro เนี่ยมันถูกออกแบบมาให้ชัดทั้งภาพไม่ว่าจะเป็นระยะใกล้ นะครับ ไกลแล้วก็ระยะ infinity ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะออกแบบกล้องสักตัวหนึ่งหรือระบบเลนส์สักตัวเนี่ยให้มันชัดทั้งระบบ ชัดทั้งใกล้ไกลแล้วก็ infinity เนี่ยมันจะมีความจำเป็นที่จะต้องออกแบบตัวเลนส์นะครับให้ แล้วก็หน่วยประมวลผลเนี่ยให้ทำงานนะครับในการประมวลผลให้ระยะต่างๆมีความชัดดังนั้นเมื่อระยะต่างๆมีความชัดเนี่ยมันจึงหาความคมนะครับไม่ได้เพราะว่า ในการออกแบบในเชิงวิศวกรรมเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่จะทำให้ระยะทุกระยะเนี่ยมีความคมชัดนะครับนั่นก็เป็นจุดที่เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนั้นใครที่อยากได้ภาพคมๆสวยๆเห็นถ่ายตาเห็นขนตาเนี่ย นะครับให้บอกลาตัวกล้อง GoPro ไปเลยเพราะว่าในการออกแบบเลนส์นะครับจะเห็นชัดเจนเลยว่าทำไมกล้องที่เป็น DSLR นะครับหรือว่าเป็น mirrorless เนี่ยเวลาเรามีเลนส์นะครับเราถึงต้องมี นะครับตัววงแหวนโฟกัสเพราะวงแหวนโฟกัสเนี่ยจะทำให้ ปรับระยะเลนส์นะครับให้โฟกัสไปในระยะนะครับที่ห่างจากปากกระบอกเลนส์เนี่ยนะครับตามเงื่อนไขที่เราปรับนะครับตั้งแต่ระยะใกล้สุดที่เลนส์เนี่ยถูกออกแบบมาจนถึงระยะ infinity นั้นระหว่างการปรับเนี่ยตัวเลนส์นะครับจะทำงานประสานกันเพื่อทำให้จุดหรือตำแหน่งที่อยู่ห่างจากกล้องนะครับในตำแหน่งที่สัมพันธ์กับระยะโฟกัสเนี่ยเกิดความชัดขึ้นมาดังนั้นเมื่อระยะชัดนะครับระยะที่เราโฟกัสชัดระยะที่เราไม่ได้โฟกัสจึงชัดน้อยลงแต่ก็ขึ้นกับรูรับแสงด้วยเช่นกันดังนั้นตัว รูรับแสงนะครับของตัวกล้องที่เป็นกล้อง DSLR เนี่ยนะครับ ก็จะมีเนี่ยดูนะครับ ก็จะมีขนาดใหญ่เทียบกันเนี่ยนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ของตัวกล้อง APS-C นะครับ DSLR ตัวเนี้ยเกือบจะเท่ากับตัวกล้อง GoPro เลยสังเกตไหมครับดังนั้นเนี่ย ยิ่งเซ็นเซอร์ใหญ่มากเท่าไหร่ก็ตามนะครับแล้วรูรับแสงกว้างเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยก็จะทำให้ความคมชัดของภาพมีมากเท่านั้น นะครับดังนั้นเนื่องจากตัวกล้องเนี่ย GoPro เองเนี่ยมันถูกออกแบบมาให้รูรับแสงเนี่ยเล็กมากนะครับเล็กนะครับ แล้วปรับให้เข้ากับทุกสภาวะดังนั้น มันจึงเป็นไม่ได้เลยนะครับที่ตัวกล้อง GoPro จะสามารถถ่ายภาพชัดตื้นได้อาจารย์ธิติพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะหลายคนเนี่ยชอบหน้าชัดหลังเบลอ นะครับชอบมิติของความหน้าชัดหลังเบลอดังนั้นถ้าเราชอบมิติของความหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยแสดงว่าเราต้องการที่จะไฮไลท์วัตถุ เมื่อเราต้องการไฮไลท์วัตถุนะครับ GoPro หรือเลนส์ประเภทอเนกประสงค์นะครับที่มีอยู่ในกล้อง Action Cam เนี่ยมันไม่เหมาะสำหรับเรานะครับอันนี้ก็ต้อง คุยกันอย่างตรงไปตรงมาดังนั้น คนที่ชอบนะครับความคมชัดและอยากได้มิติภาพที่สวยเนี่ยก็ ให้เลิกนะครับใช้กล้อง GoPro ไปนะครับถ้ายอมรับในจุดนี้ไม่ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าความอิ่มนะครับความอิ่มของภาพนะครับความอิ่มของภาพ ในกล้องที่มีเซ็นเซอร์ใหญ่นะครับในกล้องที่มีเซ็นเซอร์ใหญ่เนี่ย เวลาที่แสงเนี่ยตกกระทบมาเนี่ยนะครับที่ตัวเซ็นเซอร์ใหญ่ ปริมาณแสงที่ตกก็มากเมื่อปริมาณแสงที่ตกก็มากมันทำให้เกิดความอิ่มตัวนะครับของตัวเซ็นเซอร์เนี่ยที่มารับภาพเนี่ยได้ดีกว่า นะครับเราจะเรียกว่า Dynamic Range ก็ได้นะครับ ตัวความอิ่มตัวของเซ็นเซอร์ดีกว่าดังนั้นเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่ากล้องที่ตัวมีเซ็นเซอร์ที่ใหญ่กว่านะครับจะได้ความอิ่มตัวของสีที่ดีกว่านะครับแต่ว่าเวลากล้องที่เซ็นเซอร์เล็กกว่าเนี่ยถ้าเราไม่ใช้โปรแกรมช่วยเหมือนตัวกล้องมือถือนะครับที่ใช้การ boost สีให้มันจัดจ้านเนี่ย โทนสีอะไรต่างๆนะครับหรือความอิ่มของภาพเนี่ยหรือรายละเอียดเนี่ยจะน้อยกว่าดังนั้นถ้าคนที่ใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดนะครับของภาพสีนะครับ contrast ต่างๆเนี่ยก็ถ้าชอบแบบนั้นชอบหรือเน้นมากก็ให้ตัด GoPro ทิ้งออกไปนะครับ GoPro จะไม่เหมาะสมนะครับกับลักษณะงานดังกล่าวเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง GoPro เนี่ยจริงๆแล้วมันถูกออกแบบมาให้รองรับนะครับงานวิดีโอมากกว่าภาพนิ่ง เราจะไม่ค่อยเห็นนะครับว่าเราจะใช้ GoPro เนี่ยถ่ายภาพนิ่งแล้วภาพนิ่งนั้นจะได้คุณภาพที่ดีคือถ้าเอา GoPro มาถ่ายภาพนิ่งเนี่ยนะครับ ในสภาวะแสงที่ปานกลางนะครับเราสามารถจะบ่งบอกได้ชัดเจนเลยนะครับว่า ภาพไหนเนี่ยถ่ายมาจากกล้อง GoPro เพราะอะไรครับ 1 มิติของภาพนะครับก็คือชัดทั้งภาพ 2 ความคมของเส้นจะไม่มีความใสก็จะน้อยนะครับภาพจะออกตุ่นๆนะครับแต่เมื่อเอา GoPro ไปถ่ายเขาเรียกว่าภาพเคลื่อนไหวนะครับที่มีแสงสว่างเพียงพอเนี่ย จุดเด่นนะครับของความเป็น Action Cam นะครับในการที่จะพกพาติดตั้งได้ง่ายและได้ทุกมุมก็จะปรากฏโดดเด่นขึ้นมาดังนั้นคนที่จะใช้นะครับ GoPro ไปถ่ายภาพนิ่งเนี่ยอาจารย์ธิติก็ไม่แนะนำนะครับอาจารย์ธิติเคยถ่ายภาพ GoPro นะครับ GoPro Max นะครับภาพ 360 องศา มันเก็บภาพได้ครอบคลุมจริงนะครับ ถ้าคนใช้ GoPro อย่างเดียวแล้วไม่เคยใช้กล้อง Mirrorless หรือ DSLR ไม่ว่าจะเป็นระดับ Micro Four Thirds APS-C หรือว่า Full Frame เนี่ยนะครับ ถ้าเป็น Full Frame ก็อันนี้นะครับอาจารย์ติก็ เรียงมาแล้วกันนะจะได้เห็นชัดๆนะครับเรียงลำดับ จริงๆเรียงลำดับแบบนี้นะครับเพิ่มมันกล้องคนละแบบกล้องคนละซีรีส์กัน นะครับไล่อะไรมาเลย ความอิ่มของภาพเนี่ยนะถ้าเราต้องการความคมสุดๆนะครับ ก็ต้องบอกตามตรงว่า กล้องที่มีเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่นะครับ จะมีความคมมากกว่า นะครับ อันนี้พูดตามตรงนั้น ถ้าเน้นถ่ายภาพนิ่งนะครับ เน้นถ่ายภาพนิ่งเป็นหลักเนี่ย อย่าไปใช้กล้อง GoPro นะครับ ใช้มือถือยังดูดีกว่านะครับ เพราะลักษณะของการจับ นะครับ มันมีโอกาสที่จะสั่นไหวได้เยอะกว่านะครับ เพราะว่าการจับกล้องที่มีขนาดเล็กเนี่ย จะมีการสั่นไหวได้มากกว่า นอกจากว่าเราจะใช้ตัวด้ามจับที่มีขนาดความยาวพอสมควร แล้วก็เราสามารถควบคุมการจับนะครับ ก็คือเราต้องจับ2มือนะ จับ2มือนะครับ มันเป็นการควบคุมไม่ให้มุมมันเปลี่ยนแปลงไป เพราะว่าการยิงยาวเนี่ยเราสามารถควบคุมนะครับ การสั่นไหวได้ดีขึ้นนะครับ ถ้าให้นึกถึง gimbal ที่อันใหญ่ๆที่ใช้2มือจับนะครับ เวลาประคองกล้องกับการใช้มือจับกล้องปกติเนี่ยนะครับ การจับใช้มือจับกล้องปกติแล้วก็ถ่ายวิดีโอนะครับ ใช้มือถ่ายปกติเนี่ยจะ ภาพสั่นไหวกว่า แต่ถ้าใช้ gimbal แบบที่มีมือจับสองข้างนะครับ แล้วก็แบกไปเนี่ยตามพวกที่เขาถ่ายกันมืออาชีพเนี่ยนะครับ จะสั่นไหวน้อยกว่านะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ถึงแม้ว่าตัว GoPro 9 เนี่ยจะมีจอนะครับด้านหน้า แต่จอด้านหน้าของตัว GoPro 9 เนี่ยมันสำหรับใช้ในการ เขาเรียกว่ามองภาพหรือการจัดองค์ประกอบนะครับที่เล็กนะครับ ก็คือจอมันเล็กนิดเดียวนะครับ เมื่อจอเล็กปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือมันจะไม่ได้ให้รายละเอียดนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะ ทำ Log หรือว่าดูรายละเอียดเยอะๆมันจะไม่เหมาะนะครับ เพราะว่าอะไรสมมติอาจารย์ติอันนี้เอานี่ไปก่อนนะครับ เอา อันนี้นะครับ นี่ อันนี้จะให้เปรียบเทียบกันนะครับ อันนี้เป็นจอนะครับ เป็นจอของตัว กล้อง DSLR ขนาด 3 นิ้วไซส์มาตรฐานนะครับของจอหลังเนี่ยคือ3นิ้ว นี่เป็นจอหลังของ GoPro Max นะครับ เล็กกว่ากันเยอะเลย ดังนั้นเนี่ยสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสายตา นะครับเราต้องการ Log แล้ว ซีเรียสนะครับในเรื่องของภาพองค์ประกอบเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าจอหน้าที่ GoPro 9 ให้มาเนี่ยมันเล็กเกินไปนะครับ มันไม่เพียงพอนะครับต่อการดูอาจจะดูได้คร่าวๆได้ แต่ดูคมชัดหรือจัดองค์ประกอบเนี่ยอาจจะไม่ได้มากนักนะครับ เพราะว่าอัตราส่วนอะไรมันไม่ได้มาตรฐานนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ต้องทราบเอาไว้ก่อน แล้วก็ประเด็นสุดท้ายนะครับ ประเด็นสุดท้ายเนี่ย คนที่ชอบ ถ่ายภาพ แล้วนำมาแต่งต่อ ก็ต้องเข้าใจว่าถ้าคุณซีเรียสในเรื่องของคุณภาพงานมากๆเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าไฟล์ที่ได้จาก GoPro เนี่ยมันไม่ได้มีความยืดหยุ่น มากเพียงพอเมื่อไปเปรียบเทียบกับตัวกล้อง mirrorless หรือกล้อง DSLR นะครับ เพราะพวกนี้มันจะมี format นะครับที่ทำให้เราเนี่ยสามารถไปแต่งวิดีโอต่อได้ แต่ถ้าเกิดเราเน้นนะครับ เราเน้นที่การใช้งานที่ว่าถ่ายแล้วไปใช้ได้เลย พกพาสะดวกนะครับ คุณภาพ ความอิ่ม ความคมชัดไม่ต้องมากนะครับ ถ่ายแล้วได้ภาพเนี่ยมันก็ชัดเจน เพราะว่าถ้าเราไปถามนะครับช่างภาพมืออาชีพเขาต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าเราต้องการความคมชัดและคุณภาพเนี่ยเขาจะไม่ใช้กล้อง Action Cam นะครับ แต่ทำไมก็ตามที่เอาไปลุยน้ำนะครับ เขาจะนึกถึงกล้อง Action Cam ทันที ดังนั้นการใช้งานนะครับของตัวกล้องแต่ละอันเนี่ยก็ให้คำนึงถึงนะครับ เขาเรียกว่าลักษณะงานที่เราไปใช้มากกว่า ว่าตกลงแล้วเนี่ย ลักษณะงานที่เราไปใช้จะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้อาจารย์ธิติก็ได้พูดถึงข้อเสียนะครับของหลักๆเลยนะครับของตัว GoPro นะครับอ๋อเลขอย่างหนึ่งนะครับ GoPro เนี่ย เวลาจะใช้งานมันเนี่ยนะครับ คนส่วนใหญ่จะไม่ถือ GoPro แบบนี้นะครับ ไม่ถือด้วยมือนะครับ เขาจะต้องทำการซื้ออุปกรณ์ในการเชื่อมต่อนะครับ ถึงแม้ตัว GoPro รุ่นใหม่นะครับเขาจะมีฐานตัวนี้ไว้แล้วเนี่ยนะครับ ฐานตรงนี้นะ เพื่อต่อกับตัว connector เพื่อเป็นมือจับเนี่ยนะครับ แต่ว่าฐานหรือว่าอุปกรณ์เสริมต่างๆ ค่อนข้างมีราคาแพงนะครับ ถ้าเอาของดีๆเนี่ยของ GoPro แท้ค่อนข้างมีราคาแพง แล้วก็ถ้าเป็นของที่ไม่ใช่ของแท้นะครับ ก็วัสดุแค่พอใช้งานได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็ลองตัดสินใจดูแล้วกัน เพราะว่าอาจารย์นิติก็รู้จักเพื่อนหลายคนนะครับ ที่ใช้กล้อง GoPro และใช้จริงจังเนี่ยโอ้อุปกรณ์เขาเยอะมากนะครับ แล้วอุปกรณ์เนี่ยซื้อมาบางทีก็แตกบ่อยเหมือนกัน ถึงแม้จะราคาประหยัดนะครับ ของดีนะครับ ของดี ราคาประหยัดไม่มีนะครับ ของแพง คุณภาพดีก็ไม่เสมอไปนะครับ ดังนั้นก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับสมาชิกที่กำลังตัดสินใจว่าตกลงจะซื้อ GoPro มาใช้งานหรือไม่ ก็สอบถามตัวเองครับ สรุปง่ายๆคือสอบถามตัวเองก่อนว่าตกลงแล้วเนี่ยเราต้องการงานแบบไหน เน้นภาพนิ่ง อย่ามา GoPro นะครับ เน้นความคมชัด อย่ามา GoPro นะครับ เน้นถ่ายวิดีโอ 4K นานๆ อย่ามา GoPro นะครับ แค่นั้นก็คงจะได้คำตอบแล้วนะครับ ก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ติดตามเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ